วันบันเทิงวันนี้ขอเปิดมาด้วยประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากสำหรับมิเรียนสุเดชา หวานใจคนใหม่ของพีเคปิยวัฒน์ที่ได้ออกมาโพสต์เปิดหลักฐานทางการเงินในบัญชีของพีเคระหว่างที่คบกับโยเกิร์ตตลอด สอง ปี โดยตรวจสอบพบว่าบัญชีนั้นมีเงินหายไปมากถึง สิบ ล้านบาท และจะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น ล่าสุดสาวโยเกิร์ตได้ออกมาชี้แจงเจ้าตัวบอกเลยว่าพร้อมคุยกับพีเคและตอบทุกข้อสงสัย
ณตอนนี้โยไม่ขอพูดเรื่องที่บุคคลที่สามพาดพิงละกันโยว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมไม่สะดวกที่จะพูดณตรงนี้ในพื้นที่สาธารณะถ้าพี่พีเคมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถ ถามกันได้โยยินดีแล้วก็พร้อมมากๆที่จะไขข้อสงสัยของพี่พีเคนั้นๆเออสิบกว่าปีที่คบกันมาเนี่ย โยเพิ่งจะเข้ามาจัดการ เรื่องเรื่องบัญชีให้พี่พีเคเนี่ยแค่สองปีแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เคยยุ่งเราคบกันมาสิบกว่าปีเนี่ยน่าจะ รู้จักนิสัยกันดี รู้จักตัวตนกันดีพอประมาณหนึ่งและส่วนตัวโยเนี่ยโยก็ รู้จักตัวเองดีแน่นอนรู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนรู้ว่าตัวเองทำอะไรและไม่ทำอะไรแน่นอน
กลับมาช่วงสุดท้ายเรียกว่าเข้มข้นตั้งแต่ตอนแรกที่ออกอากาศสำหรับละครเรื่องทองประกายแสดหนึ่งในนักแสดงอย่างแพทณปภาเลยขอมาการันตีความสนุกไปติดตามใน Entertain Mouse
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
นักแสดงมากความสามารถแพทณปภาเป็นปลื้มสุดๆ ที่ได้มารับบทศรีวิไลในละครทองประกายแสดเพราะเป็นตัวละครสำคัญที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของทองดี ซึ่งเจ้าตัวบอกเลยว่าได้โชว์ฝีมือการแสดงที่หลากหลายแบบจัดเต็มเลยล่ะค่ะ
มันมันมีหลายมุมมากอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่จะแบบปะทะคารมกันตอนแรกอ่ะเราสองคนอ่ะตีกันเป็นเพื่อนข้างห้องก็คือฟัดกันฉ่ำแต่สุดท้ายกลายเป็นคนที่มาแบบดูแลกันช่วยเหลือกันแล้วก็สนิทกันเป็นเรื่องแรกจริงๆที่ได้เล่นอะไรที่มันเต็มเต็มที่แบบนี้แล้วก็รอบทนี้มานานมากพอติดต่อมาเนี่ยรับเลยแล้วพอรู้ว่าได้เล่นกับใครบ้างบอกเลยว่าสนุกมาก
รอพิสูจน์ความสนุกกันได้ในละครทองประกายแสดคืนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
ตอนนี้เราโดนตีให้แตกเราอาจจะเป็น กลุ่มนางเอกเนาะ ที่เราต้องโดนเขาตีก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาฟ้อง
ต้องรับความพ่ายแพ้ต่อเนื่องจนใจร้าวเจ็บปวดไปหมดแล้วล่ะค่ะสำหรับทีมเทรนเนอร์ขวัญที่ตอนนี้เหลือลูกทีมนักขายแค่สองคนคือดีดีกับไตเติ้ลเท่านั้นในเมื่อเล่นเกมแบบ fair play แล้วมันไม่รอดมันก็เลยต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างแล้วล่ะค่ะ
ขวัญมูเรียบร้อยแล้วเพราะว่าปากแดงเพราะว่าเอาไปไหว้มาถ้าเกิดว่ากรรมการเขาให้ขวัญแพ้ก็ถือว่า standard ของกรรมการเพราะว่าเขาให้ขวัญแพ้ทุกรอบ
เรามีการเล่นของบนบานศาลกล่าวกันด้วย แม่ขวัญ กล้วยร้อยหวีมาเลยถ้าชนะ ไหว้เลยสวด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 
ร่วมส่งกำลังใจให้นักขายทั้ง สิบห้า คนได้ ด้วยการกดค้นหาคำว่า SELLVIVOR หรือภารกิจพิชิตยอดขายในแอป Shopee และห้ามพลาดสมรภูมิการขายสุดเดือดในรายการ SELLVIVOR ภารกิจพิชิตยอดขาย ทุกวันเสาร์เวลา หกโมงเย็นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ
ก่อนจะลากันไป คืนนี้ต้องมาตามลุ้นกันต่อว่าทีมนักตบลูกยางไซส์จิ๋วจะฝ่าอุปสรรคไปแข่งวอลเลย์บอลได้ทันหรือไม่ในละครนักตบบ้านโคกปังเวลาหนึ่งทุ่มตรง
กรรมการครับถ้าทีมของผมเนี่ยจะขออนุญาตเลื่อนเป็นแข่งคู่สุดท้ายเลยได้ไหมครับได้ครับ
วันบันเทิงวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
อีกสิบนาทีจะไปถึงเวลาแข่งแล้ว นี่เราจะไปทันไหมอะ
ในค่ำคืนที่